มีลูกสาวคนหนึ่งนะคะเขาบอกว่าขอความเป็นธรรมให้พ่อแม่หน่อยเนื่องจากว่าพ่อเนี่ยเป็นผู้พิการหูหนวกนะแล้วก็ขี่ซาเล้งไปกับแม่ปรากฏว่าผ่านซอยที่มีกลุ่มคนเนี่ยเขานั่งจับกลุ่มกันอยู่ลักษณะเหมือนเมาด้วยนะหาว่าพ่อไปมองหน้าแล้วก็มารุมทำร้ายซะจนน่วมเลยพ่อเนี่ยอาการหนักถึงขั้นศีรษะบวมเลยนะคะ
ครับ
เหตุการณ์นี้เนี่ยเขาก็เอาคลิปเอาอะไรต่างๆเนี่ยมาโพสต์ลงในโซเชียลมีเดียเพื่อที่จะตามหาคนก่อเหตุมารับโทษนะคะเหตุการณ์วันที่ 17 กุมภาพันธ์ตรงจุดยูเทิร์นก่อนถึงแมคโครที่อำเภอเมืองหนองคายผู้สื่อข่าวอารมณ์พื้นที่ทราบว่าคนถูกทำร้ายชื่อคุณสุรัตน์ทองสงอายุ 36 ปีนะคะก็ไปสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับคุณสุรัตน์แล้วก็ภรรยาคือคุณบังออนแล้วก็ลูกสาวที่เป็นคนโพสต์คลิปนะคะชื่อคุณมิ้น ก็บอกว่าบาดเจ็บเนี่ยตอนนี้ที่หัวที่คอที่หูเนี่ยใบหูด้านขวานี่รอยช้ำมีนะคะแล้วก็มีที่คอแล้วก็ศีรษะบวมด้วยเล่าให้ฟังบอกวันนั้นที่เกิดเหตุเนี่ยขับขี่ซาเล้งอะค่ะจักรยานยนต์พ่วงข้างเนี่ยออกจากบ้านจะไปซื้อผลไม้ที่ตลาดมาขายถึงถนนใหญ่มีกลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์มา2คันตามมาแล้วตะโกนถามบอกมองหน้าทำไมอยากมีเรื่องใช่ไหม
อืม
ยังไม่ทันได้ตอบอะไรเลยโดนรุมทำร้ายทั้งหมัดเท้าเข่าศอกจนเลือดไหลออกจากหูเลยแล้วก็ทางกลุ่มผู้ก่อเหตุยังบอกด้วยนะบอกว่าถ้าไม่อยากมีเรื่องนี้ให้ขออภัยนะคุณผู้ชมให้กราบตีนทางคุณสุรัตน์เนี่ยก็ไม่ได้ทำตามนะเขาก็คิดว่าไม่ได้ทำอะไรผิดนะทำไมต้องถึงขั้นต้องไปกราบเท้ากราบตีนว่าแบบนี้ก็ทางคนก่อเหตุก็เลยเอาก้อนหินเอาไม้จะมาทำร้ายอีกยืนยันว่าไม่รู้จักกับกลุ่มคนก่อเหตุแล้วตอนที่ขับผ่านกลุ่มคนก่อเหตุก่อนจะมาถึงจุดที่ถูกทำร้ายเนี่ยนะคะเห็นแล้วว่าเขานั่งดื่มเหล้ากันอยู่แล้วยังจริงๆไม่ยังทำไม่ทันได้มองหน้าเลยแค่ผ่านตาแวบเดียวเท่านั้นเองตอนนั้นเมียเนี่ยคือยกมือไหว้ขอโทษขอชีวิตก็โดนรุมทำร้ายอีกฝั่งหนึ่งไม่ยอมฟังเลย ฟังเสียงทางคนเจ็บหน่อยนะคะ
กำปั้นแหน่หมัด มึงเบิ่งหน้ากูหยัง
เออ
เอ้าผมบอกว่าเบิ่งตอนใดผมขี่รถมาดีๆมันมีทางโค้งจั่งซี้นะ
อืม
ผมก็เบิ่งทางเบิ่งรถเบิ่งหยังจั่งซี้นะ
อืม
บัดนี้ ยังบ่ได้เว้าหยังเลย
อืมอืม
อยากมีเรื่องบ่มันก็หมัดใส่ทาง
อืม เขายังบ่ได้ตอบหยังเลยมันใส่ก่อนเลย
นั้น ครับแล้วก็ยกมือไหว้แล้วมึงบ่ฟังมึงก็ตีอย่างเดียวสิมาขอโทษผม
อืม
บ่รับครับ
อืม
แต่เมียผมขอโทษยกมือไหว้แล้วมันก็บ่ยอมคือกันผมก็บ่ยอมคือกัน
อืม อืมอืม
ให้ตำรวจจัดการให้มันหนักที่สุดเลยครับ
โอเคครับเขามาเขาก็ซัดเลยบ่
เนี่ยค่ะซึ่งความคืบหน้าทางคดีนะทางผู้เสียหายไปแจ้งความไว้ที่โรงพักเมืองหนองคายนะคะผู้กำกับสภ.เมืองหนองคายเนี่ยก็ให้ชุดสืบสวนออกติดตามตัวจนได้กลุ่มคนก่อเหตุนะคะ เมื่อตอน 5 โมงเย็นเมื่อวานนี้เองนายอนุชาอายุ 28 ปีนายเอกพงศ์หรือนายติ่งอายุ 29 ปีนายอนุชาหรือนายอั๋นอายุ 25 ปีโดยนายอนุชาหรือนายเปาเนี่ยนะเขาบอกว่าเขาขี่รถตามมาถามเฉยๆว่ามองหน้าทำไมแต่ฝั่งคนเจ็บนะท้าทายพูดจายั่วยุอารมณ์เขาตลอดเลยตอนนั้นเนี่ยเขาก็กลั้นเอาไว้ไม่ได้ทำร้ายนะแต่ว่าในอั๋นต่างหากที่เป็นคนทำร้ายนี่ให้เพื่อนรับไปนะคะตัวเขาเองเนี่ยคือในเปาเนี่ยวิ่งไปหาไม้มาทำท่าทำทีเหมือนจะตีเฉยๆลักษณะคือเป็นการขู่ที่อีกฝ่ายมองหน้าหาเรื่องแต่ไม่ได้ตี ยอมรับว่าตอนนั้นก็เมาด้วยอ่ะไปงานบุญมานะคะแล้วก็เมามาจากในงานแล้วก็มาเจอเหตุการณ์ตรงนี้ก็นั่นไปทำร้ายเขาโดนแจ้งข้อหาร่วมกันทำร้ายผู้อื่นเป็นเหตุให้ถึงอันตรายแก่กายหรือจิตใจก็ถูกดำเนินคดีกันไปทั้ง3คนนะคะ
ครับ ส่วนอีกเหตุหนึ่งที่บางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะครับมีหนุ่มคนหนึ่งบอกว่าเนี่ยนะครับคือโดนอีกฝ่ายเนี่ย ต่อยเข้ามาในรถเนี่ยขณะ ตัวเองเนี่ยอยู่ในรถเก๋งนะฮะอีกฝ่ายเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์มากัน 4-5 คันนะครับมาหาเรื่องอยู่ในปั๊มน้ำมันนะครับได้รับบาดเจ็บนะฮะ ก็ไปตรวจสอบที่ภายในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งอยู่ที่ริมถนนเลียบคลองส่งน้ำสุวรรณภูมิ พบนายพงษ์อนันต์คุณมีอายุ 33 <coughs> โอ้ยขออภัยฮะ
ครับ
หวัด
ก็อยู่ที่ข้างตู้เก็บเงินในสภาพเลือดอาบใบหน้าหัวแตกปากบวมนะคะแล้วใกล้ๆกันก็มีนายพิทยาอุดมดีเสื้อสีชมพูนะคะเป็นคนขอนแก่นมีแผลแตกที่หน้าผากเล็กน้อยก็ปฐมพยาบาลแล้วก็นำส่งโรงพยาบาลใกล้เคียงค่ะ
จากการสอบถามพิทยาเนี่ยคนเจ็บนะบอกว่าตัวเองเนี่ยขับรถเก๋งมากับเพื่อนพอมาถึงปั๊มก็จอดเติมน้ำมันในขณะนั้นมีกลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยขี่รถกันมาประมาณ 4-5 คันมากันเกือบ10 คนมาเคาะกระจก พอเปิดกระจกถามว่ามีอะไรอีกฝ่ายรัวหมัดใส่นะฮะ คือถามว่าไปมีเรื่องอะไรมาเขาบอกว่าเนี่ยคืนก่อนหน้านี้ทางกลุ่มผู้ก่อเหตุได้มีปัญหากับน้องที่งานเลี้ยงบริษัทตัวเองเข้าไปห้ามแล้วก็แยกย้ายกันไปก็จบไปแล้วนะครับ ทีนี้ทางกลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยน่าจะขี่รถตามเข้ามาเพราะอาจจะจำรถเขาได้หรือไม่ก็ไม่แน่ใจนะเดี๋ยวลองฟังหน่อยครับ
แล้วกลุ่มนั้นน่ะมันมาแล้วกลุ่มนั้นน่ะมันมามันก็มาเคาะกระจกผมก็เลยถามพี่มีอะไรมันก็ใส่ใหญ่เลยพี่
ก็คือไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย
ใช่ เพราะว่ามันมีปัญหากันเมื่อคืนที่ว่าไปกินงานเลี้ยง แล้วมีปัญหากับน้องผมก็เลยไปแยกออกห้าม
ก็คือเราเป็นคนห้าม
ใช่พี่ผมห้ามออกแล้วก็จบกันไป วันนี้ก็กลับมาจากกินเลี้ยงกลับบริษัทก็กลับขี่รถกลับมา เขาก็มานี่ผมเลย
นี่นะครับ ทางคนเจ็บนะมี2คนนะครับก็มาด้วยกันนะครับพงษ์อนันต์แล้วก็พิทยานะครับตำรวจก็ได้มีการเชิญไปสอบปากคำที่โรงพักแล้วก็เดี๋ยวตรวจสอบดูกล้องวงจรปิดเพื่อติดตามตัวหาผู้ก่อเหตุดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับ
ค่ะ
ไปต่อที่จังหวัดปราจีนบุรีเขาบอกว่าผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยครับเนี่ยแม่เนี่ยบอกว่าป่วยเป็นจิตเวชเวลากินยาเนี่ยจะหลับลึก2 วัน 2 คืนก็เคยหลับมาแล้วว่าอย่างนั้นนะครับแล้วก็บอกว่าแม่เนี่ยลูกชายหายตัวออกไปวันเกิดเหตุเนี่ยบอกกับแม่ว่าจะไปเที่ยวเขาใหญ่ปรากฏว่าเป็นศพฮะถูกพบเป็นศพเนี่ยตายปริศนาอยู่ข้างทางนี่นะครับเมื่อตอนสายๆของเมื่อวานนี้ตำรวจโรงพักเมืองปราจีนบุรีรับแจ้งจากเจ้าหน้าที่ป่าไม้บอกว่าไปพบศพนักท่องเที่ยวเสียชีวิตบริเวณในป่าข้างทางในเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ในพื้นที่ของหมู่ที่ 14 ตำบลเนินหอมอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีเข้าไปตรวจสอบนะครับไปเจอรถมอเตอร์ไซค์สีน้ำเงินเนี่ยทะเบียนกรุงเทพมหานครนี่จอดแอบอยู่ในป่านะครับใกล้กันก็พบศพนายณัฐพงษ์จันพุทธอายุ 43 ปี ในสภาพที่นอนหงายสวมเสื้อยืดสีเทากางเกงยีนขายาวสีดำและก็พบรองเท้าผ้าใบอยู่บริเวณใต้ขาทั้งสองข้างสภาพศพมีมดขึ้นเต็มตัวนะครับใกล้กันก็พบเนี่ยถุงยาเกี่ยวกับยาที่เกี่ยวกับจิตเวชที่ตกอยู่สอบถามนะครับเนี่ยนายสุรัตน์ขันพรหมมาอายุ 35 ปีผู้พบศพเป็นคนแรกก็ให้ข้อมูลที่บอกว่าได้เดินทางไปเก็บขยะบริเวณข้างถนนได้สังเกตเห็นเหมือนกับว่ามีอะไรอยู่ในป่าก็เลยเดินเข้าไปดูไปเจอมอเตอร์ไซค์จอดแอบอยู่ก็เลยชะโงกหน้าไปดูเนี่ยพบศพผู้เสียชีวิตว่าอย่างนั้นเถอะครับก็เลยแจ้งตำรวจมาตรวจสอบได้ฟังเสียงผู้พบศพเป็นคนแรกหน่อยนะฮะ
เห็นไอ้สีน้ำเงิน เห็นสังเกตคล้ายๆมอเตอร์ไซค์เลยจอดรถ
อืม
แล้วก็เลยเดินเข้าไปดู
แล้วเข้าไปดูแล้วเราเจอสภาพนั้นเลย
เจอสภาพนั้นเลยครับ
อืมปกติเราพี่มาเก็บขยะเนี่ยประมาณตอนไหนบ้างพี่
ก็เดือนหนึ่งก็จะประมาณรอบสองรอบครับ ว่างจากงานหลักตัวเอง
อ๋อเดือนละสองรอบใช่ไหม ก็คือไม่ได้สังเกตมาก่อนเลย
ใช่ครับ
เบื้องต้นนะครับก็สันนิษฐานว่าผู้เสียชีวิตน่าจะเสียชีวิตเนี่ยประมาณสักไม่เกิน 24 ชั่วโมงและก็ตามร่างกายก็ไม่พบบาดแผลใดๆนะครับเขาก็ส่งร่างไปชันสูตรตามขั้นตอนของกฎหมายกันต่อไปจากการตรวจสอบพบว่าแม่ของผู้ตายได้ประกาศตามหาตัวผู้ตายหายไปจากบ้านย่านนิคมอุตสาหกรรมอมตะนครจังหวัดชลบุรีหายไปพร้อมกับมอเตอร์ไซค์ตั้งแต่วันที่ 9 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาสอบถามแม่ของผู้ตายเนี่ยทราบว่าลูกชายเนี่ยป่วยเป็นจิตเวชอยู่ระหว่างการรักษาตัวที่ผ่านมากินยาอย่างต่อเนื่องซึ่งอาการหลังจากที่กินยาเสร็จเนี่ยจะชอบหลับลึกมากลูกเนี่ยเคยหลับมาแล้ว2 วัน 2 คืนที่ผ่านมาก็เคยนำตัวลูกในส่งโรงพยาบาลรักษาอาการหลับลึกมาแล้วจนกระทั่งวันที่ 9 กุมภาพันธ์ลูกบอกว่าจะไปเที่ยวเขาใหญ่แต่สุดท้ายก็ลูกก็เสียชีวิตนี่นะครับ
ครับ
ค่ะ